สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยครับ ที่เพจ Player Number 10 และทาง Line at Sport News ครับรวมถึงที่ทาง Channel ของผมนะครับ One Man Show TV ด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาฟังกับข่าวบอลไทยครับ กับผมแมนโกศินทร์ซึ่งก็มีมาทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องนักเตะอาเซียนกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งครับในช่วงตลาดรอบ 3 นะครับใช้คำว่ารอบ 3 ในช่วงเลข 2 ซึ่งเขามีการปรับเปลี่ยนเวลาการลงทะเบียนผู้เล่นครับจากเดิม 28 ธันวาเนี่ยเลื่อนมาเร็วขึ้นเป็น 23 ธันวาคมถึง 5 มกราขออภัยเป็นทางถูกแล้วนะครับ 23 ธันวาคมถึง 5 มกราคม ก็คือขยับเร็วขึ้น แล้วเดี๋ยวเลข 2 เนี่ยก็จะเริ่มคิกออฟกันวันที่ 25 นะฮะก็คือลงทะเบียนก่อนเตะประมาณ 2 วัน ทีนี้นะครับหลายๆคนก็กำลังที่จะเดินทางเข้ามาเมืองไทย โดยเฉพาะนักเตะอาเซียน รวมถึงนักเตะบราซิลอย่างดิโอโก้หรือซานโตด้วยที่ไปเล่นอยู่ที่มาเลเซียกับยะโฮครับผมเช็คกับทั้งสโมสรกับทั้งคนที่มาเลเซียแล้วนะครับว่าดิโอโก้เนี่ยเขาจะไป ยื่นหนังสือขอเดินทางเข้าเมืองไทยวันที่ 17 นี้ และก็จะบินด้วยเที่ยวบินเหมาลำที่สถานทูตไทยที่มาเลเซียจัดให้มาพร้อมกับประชาชนที่เดินทางเข้าไทยนะครับในวันที่ 30 พฤศจิกายนก่อนจะมากักตัวนะฮะซึ่งก็น่าจะทันกับการลงทะเบียนและลงเล่นตั้งแต่เกมแรกของเลข 2 เลยนะฮะมาอยู่กับ BG ปทุมยูไนเต็ด ส่วนเรื่องของนักเตะอาเซียนที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะฮะก็มีหลายคนครับล่าสุดที่มีการเปิดเผยโดยเจ้าตัวเองลงใน Facebook ส่วนตัว ชื่อเนี่ยผมขอออกไว้ก่อนนะออกตัวไว้ก่อนเลยนะฮะว่าผมยังไม่แน่ใจว่าจะเรียกชื่อเขาถูกหรือเปล่าสำหรับนักเตะดาวรุ่งชาวลาวนะครับเป็นรองดาวซัลโวของนักเตะลาวในศึกลาวพรีเมียร์ลีกเล่นอยู่กับสโมสรโปลิส FC นะครับตำรวจลาวนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเด่นเลยนะครับของลีกลาวฤดูกาลนี้ คนนี้เขาชื่อว่ากีดาวนโสวรรณีผมอาจจะอ่านชื่อผิดนะครับวันนี้ผมพยายามจะถามชื่อไปทางสุขอาภรณ์วงเจงคำถามไปทางแชทใน Messenger แต่ว่าสุขยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวคงจะได้วิธีการอ่านชื่อที่ถูกต้องเขาย้ายมาร่วมทีมโปลิศเทโรของไทยเรานะครับไม่รู้ว่าเป็น connection ของตำรวจลาวกับตำรวจไทยหรือเปล่านะฮะเจ้าตัวเปิดเผยเองเดี๋ยวจะมาร่วมทีมแล้วนะครับกำลังจะเดินทางข้ามประเทศมานะฮะแล้วก็นักเตะหลายๆชาติก็เป็นที่ดีสนใจของนักเตะของสโมสรในไทยอย่างโจโชกอลเมนเนี่ยอดีตนักเตะของสุโขทัยครับกองหลังลูกครึ่ง ฟิลิปปินส์ออสเตรเลียก็จะมาเล่นที่ไทยกับสุโขทัยอีกรอบหนึ่งนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเควินอินเกรโซตอนนี้ผมก็ได้รับข้อมูลมาว่าเขากำลังเจรจากับสโมสรหนึ่งในประเทศไทยแล้ว คือเขาไม่ต่อสัญญากับบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าเงินเดือนเขา 500,000 ก็ต้องมีการลดค่าเหนื่อยตัวเองลงมานะครับในช่วงเลข2เพราะว่าคงจะหาทีมที่จะจ่ายเงินเดือน 500,000 ให้เขาเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะฮะแล้วก็ยังมีนักเตะอาเซียนอีกคนของชาวพม่านะครับเมียนมาที่เป็นกองหลังดีกรีกัปตันทีมชุดU23 ชื่อว่าโซโมจอนะครับก็เป็นกองหลังสูงถึง185เซนติเมตรตอนนี้มีทีมทางภาคอีสานนะครับกำลังเจรจาอยู่กำลังเรื่องของ ตกลงเรื่องของค่าเหนื่อยอยู่แล้วถ้าเกิดคุยกันได้ก็น่าจะมาเล่นอีกคนหนึ่งนะครับแล้วทีมนี้ไม่เคยใช้นักเตะอาเซียนด้วยนะเท่าที่ผมดูประวัติมาทีมจากภาคอีสานทีมนี้ไม่เคยเห็นนักเตะอาเซียนนะครับมีแค่ลูกครึ่งไทยอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจนะพวกพม่าพวกลาวนะฮะ หรือว่าเวียดนามก็ตามนะครับพอมาไทยแล้วน่าจะทำให้มีกระแสที่ดีในเรื่องของการเปิดตลาดอาเซียนเพราะตอนนี้มีการถ่ายทอดสดทาง One Sport Channel แล้วก็เดี๋ยวทางพอเซนถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็จะมีการออกอากาศในภาคพื้นต่างประเทศด้วยนะครับผ่านทางการร่วมมือกับบริษัท Eleven Sport ของเจ้าของทีม Leeds United นะครับอีกคนนึงเนี่ยที่ผมเพิ่งจะได้ข้อมูลเมื่อวานนี้เลยก็คืออาร์มานี อากินันโดกองหลังฟิลิปปินส์แท้ๆไม่ใช่ลูกครึ่งอยู่กับตราด FC และผลงานดีมากนะครับรูปร่างอย่างกับนักกล้ามอย่างกับพวกนักรักบี้ นะฮะตอนนี้มีทีมในไทยลีกซึ่ง เพิ่งเปลี่ยนโค้ชไปไม่นานแล้วก็ผลงานดีชนะรวดมาทุกเกม ต้องการจะได้เขาไปร่วมทีมนะครับตอนนี้ก็ต้องดูว่าตราดจะยังชักจูงใจให้เขาต่อสัญญาได้หรือเปล่าเพราะว่าสัญญาเขาก็จะหมดสิ้นปีนี้เหมือนกันนะครับหลายๆทีมก็มาจ้องเขานะฮะแล้วก็ทีมที่ผมบอกไปเนี่ยอยู่แถวปริมณฑลเนี่ยเป็นโอกาสเต็งหนึ่งเลยที่จะคว้าอาร์มานี่ อากินาโดมาร่วมทีมซึ่งผมว่าแฟนบอลของทีมนั้นก็น่าจะดีใจนะถ้าได้คนนี้เข้าไปร่วมทีมนะครับอ่ะวันนี้ข่าวบอลไทยผมฝากกันประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรมาอัปเดตกันเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ